ที่กำลังคิดถึงคุณจนกินไม่ได้นอนไม่หลับ คนนี้เนี่ยเขาเคยเริ่มต้นกับคุณ ด้วยความรักที่ดีนะ มันเป็นไปอย่างมั่นคงเลยทีเดียว จนคุณก็รู้สึกแอบหวัง แอบคาดหวังไว้กับความรักนี้ไม่ได้ว่ามันคงจะยั่งยืน มันคงจะมีความมั่นคงตลอดไป คุณและเขาเคยพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตที่จะมีกันและกันอย่างสดใส คุณแอบคาดหวังในเรื่องของการที่จะมีครอบครัวที่อบอุ่นมั่นคงกับเขา เรื่องของการแต่งงาน คุณดูแลเขาอย่างดีมากๆเลยทีเดียว คุณดูแลเขาปฏิบัติและเอาใจใส่เขาเป็นอย่างดี ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณทำแล้วก็มอบให้เขาด้วยหัวใจที่อบอุ่นสดใส ราวกับเขาเป็นเจ้าชาย ราวกับเขาเป็นราชาเลยทีเดียว คุณมอบความรักให้เขา ราวกับว่าเขาเป็นโลกทั้งใบของคุณ จนเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจเลยทีเดียว คุณอยากที่จะมีลูกกับเขามากๆเลยนะ แล้วคุณก็รู้สึกอบอุ่นหัวใจที่ได้มีเขา คุณยอมที่จะแบกรับภาระต่างๆมากมาย คอยทุ่มเท บางครั้งคุณก็ทำให้กับเขามากจนเกินไป จนเหมือนเป็นการเรียกร้องความสนใจเลยทีเดียว แต่วันหนึ่งก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่ได้คาดคิด คุณไปเจอเขาอยู่กับใครคนอื่น เขาไปให้ความสำคัญกับคนอื่น ที่มากกว่าคุณ และคนอื่นนั้นก็คอยตามราวีคุณ คุณอดไม่ได้ที่จะเปรียบเทียบตัวคุณกับคนคนนั้น แล้วคุณก็มีความรู้สึกน้อยใจ ว่าเขาคงจะให้ความสนใจ ให้ความสำคัญกับคนคนนั้นมากๆ คุณแอบไปรู้ไปเห็นด้วยว่า เขาได้มอบบางสิ่งบางอย่าง ให้กับคนคนนั้น คุณรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวและทรมานมากๆ คุณเลยหันมาอยู่กับตัวเอง อยู่อย่างนิ่งเงียบ ด้วยอาการที่เจ็บปวด พยายามที่จะอยู่กับตัวเองให้ได้ คุณอยู่อย่างขมขื่น แต่คุณก็ยังมีหัวใจให้กับเขา ถึงแม้ว่า เมื่อถึงวันที่คุณจะต้องเลือกตัดสินใจ ว่าจะอยู่หรือจะไป มันก็เป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างยากสำหรับคุณ เพราะบางครั้ง คุณก็มีเรื่องราวเก่าๆ ที่มันผุดขึ้นมาในหัวใจ ตอนนี้คุณกับเขาก็เหมือนต่างคนต่างอยู่กันละ ตัวเขาเองเมื่อไม่มีคุณ เขากลับรู้สึกห่อเหี่ยวในหัวใจ เขาไม่ได้ทำอะไรมาก เขาได้แต่นิ่งเงียบไป แต่เขายังคงตามสืบส่อง และทบทวนถึงวันเก่าๆ ที่คุณคอยดูแลปฏิบัติเขาเสมอ คุณดูแลเขาทุกอย่างในชีวิต ภาพความทรงจำนี้มันได้ผุดขึ้นมาในหัวของเขาอย่างช่วยไม่ได้ และเขาก็ได้รู้ว่าไม่มีใครดีกับเขามากเท่าคุณอีกแล้ว และนี่ เวรกรรมกำลังตามสนองเขา เขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณมากๆเลย จู่ๆเขาก็มีความรู้สึกรัก และเสน่หาในตัวคุณ อยากจะกลับมาขอคืนดี เขากำลังตัดสินใจว่าเขาจะกลับมาง้อขอคืนดีกับคุณไหมนะ แต่เขาก็รู้ดีว่า คุณน่าจะไปไกลจากเขาแล้ว เพราะว่าเขาทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดมากจนเกินไป มันคงยากที่คุณจะให้อภัยเขา และตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะมีใครหลายๆคนที่เข้ามาสนใจคุณ คนนี้ก็พยายาม แฝงตัวเข้ามาเป็นหนึ่งในนั้น ที่อยากที่จะเอาชนะหัวใจคุณ แต่คุณกลับคิดว่าความรักครั้งนี้มันได้จบลงไปแล้ว นั่นทำให้เขารู้สึกเจ็บปวด ปางตาย เหมือนกับคนที่ปล่อยสิ่งที่ดีที่สุดให้หลุดลอยไปจากชีวิตแล้วนั่นเอง